คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ครับสวัสดีนะสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสง ชาเนลนะพี่น้องเนาะนะครับมาพอปีพอน้องแรงของ วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะมื้ออื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะโชคดีกันแล้วพี่น้องนะครับ ทำใจดีๆให้พี่น้องเนาะนะครับเตรียมรุ่นมื้ออื่นนะครับสำหรับ มื้อนี้ก็จะมาสรุปรับแนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละตัวเลขแต่ละสำนัก นะครับให้พี่น้องใน พิจารณาได้เสี่ยงความฝันมื้อแรกนะครับ เพราะว่าเป็นฝันคืนสุดท้ายสำหรับงวดนี้นะครับมื้ออื่นก็สิ แม่นแล้วพี่น้องก็เลยต้องเฮาต้องฝันมื้อแรกนะพี่น้อง <laughs> นะครับเอาว่ากันไปพี่น้องนะว่ากันไปเนาะพี่น้องเอา เขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับสำหรับ สำหรับงวดนี้นะครับก็จะมาสรุปให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณากันนะครับสรุป เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณากันซึ่งในการสรุปนะครับอาจจะบ่ได้นำสถิติเดิมมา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  มานำนะพี่น้องเนาะ จะไม่ได้เอาสถิติสถิติเดิมมา มามาให้เบิ่งนำนะครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าอ่ามันจบแล้วก็จบไปเนาะผมก็ นอกสถานที่นะครับวันนี้ก็มา มานอกบ้านนะครับ หลักฐานต่างๆก็ อาจจะไม่เท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะมาอยู่ลาน นะครับเข้ามานะครับมาเป็น อาจารย์ท่านแรกนะครับอาจารย์ท่านแรกก็แนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักนะพี่น้อง แอดหมาน้อยคอยรักนะครับเพิ่งกะ กระดาษสียอนิดนึงนะครับกระดาษอาจจะยอๆนิดนึง <laughs> นะครับแอดหมาน้อยคอยรักนะครับเพิ่นมานะครับเด้อนะครับ วันที่ สิบหกเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับเป็นชุดบนนะพี่น้อง ชุดบนบนกับเขียนไว้ตารางนี่พี่น้อง เป็นชุดบนก่อนนะครับอ่าชุดบนก็มาสามตัวก็หกหกหนึ่ง หกหกสองนะครับหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสอง เน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับรองหกสองเจ็ดสองนะพี่น้องเนาะมันหน่อยชุดพี่น้องแอดก็เลยพยายามนำอาจารย์ที่น้อยๆครับอ่า น้อยๆแต่เข้าบ่อยจะสิไหมนะครับอ่าเพราะว่าถ้า อ่าถ้าอาจารย์ หลายๆตัวก็บ่ไหวนะพี่น้องเนาะ <laughs> แอดก็บ่เป็นคนที่ว่าอ่าบ่อยากไปจำจีจำไส้อย่างประมาณนี้เนาะแบบว่า เขาก็เขาพิษกับพิษลดเนาะพี่น้องนะจะสรุปแล้วคือว่าอ่าหมายความว่าบางคนว่าคนตับเดียวประมาณนี้นะครับ <laughs> เนี่ยพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอไปได้ครับเด้อชอบก็จัดขัดกับพานพี่น้องอ่ามาชุดแบบมาชุดล่างของแอด หมาน้อยคอยรักนะพี่น้องเนาะแอดหมาน้อยคอยรักพี่พี่น้อง ชุดล่างเพิ่นมาที่สองห้า สามห้า สองหก สามหกนะครับเน้นหนักๆไปที่สามห้าเม็ดเดียวพี่น้องนี่เนี่ยแอดมาทั้งสี่ อ่าเธอกระเธอพิษกระพิษนะพี่น้องมัน มันจังว่าเปลืองเงินหลายพี่น้อง <laughs> เออบ่จักเลขฝันบ่จักเลขคำนวณบ่จักเลขอ่าทูบโอ้ยมันบ่ไหวพี่น้องหาเทื่อไกลเนาะอ่าถามว่ากระถือบ่กระถือแต่ว่ามันน่ะเฮากับหลายอาจารย์ตามหลายอาจารย์บางทีมันก็ไม่ไม่มีตังค์ตามเนาะ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้สำหรับแอดหมาน้อยคอยร่างครับชุดล่างนะครับชุดล่างเด้อนะครับอ่าขอบคุณทุกๆอาจารย์กันแล้วกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูล นะครับมาที่ปูกูแก้วนะครับงวดก่อนเพิ่นเข้ามาเลขกับอ่าเข้ามาตัวกับหนึ่งหกหนึ่งนะพี่น้องเพิ่นให้มาหกหนึ่งแต่ว่าออกหนึ่งหก นะครับอ่าก็ อ่ามาตามงวดนี้นะครับงวดนี้ก็มาแล้วนะครับอ่าสำหรับปู่กูแก้วนะครับอ่าวิ่งบนล่างสามกับห้าอ่าเข้ากันกับอาจารย์ แอดหมาน้อยดิพี่น้องแอดหมาน้อยก็สามห้าเม็ดเดียวเนาะ อ่าอาจารย์ปู่กูแก้วนะครับเพิ่นให้มาวิ่งบนล่างสามกับห้านะครับเน้นไปที่สามนะครับ อ่าสำหรับสามตัวจัดมาที่ห้าสามแปด อ่าจับชุดให้ที่สามแปด สามเก้า ห้าสาม ห้าแปด นะครับเลขกันก็คือห้าเจ็ด ห้าเจ็ด อ่าเก้าหกหก นะครับอ่าสามตัวมาสองตัวก็คือหนึ่งห้าเก้านะครับอ่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลมันก็บหลายชุดแล้วพี่น้องเพิ่นว่ากลับด้วยสันเพิ่นว่าปูเพิ่นว่าเนาะ อ่ะชอบประจัดขัดกระพานนะพี่น้องเด้อนะครับอ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะเป็นแนวทางเท่านั้นทางช่องของเรานะไม่ให้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับอ่า ก็บ่เคยลืมคำเตือนนะครับคำเตือนคือเป็นแนวทางเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับยังบ่บูนะพี่น้องนะครับสลากกินแบ่งเพิ่นก็ได้เอ้าจังไดก็พิจารณาเอาพี่น้องนะครับเพราะว่าอ่าพอหาได้ก็หาเบิ่งนะครับอ่าบางทีมันจะเข้าเนาะอ่า อ่าก็เบิ่งเอาพิพิจารณาเอาพี่น้องของปู่กูแก้วอ่าห้าสามแปด สามแปด สามเก้า ห้าสาม ห้าแปดอ่ากันมาที่ห้าเจ็ด เก้าหก สามตัวมาสองตัวก็คือหนึ่งห้าเก้านะครับอ่ากลับตัวด้วยนะครับพี่น้องอ่าเพราะว่ามันออกกลับก่อนเพิ่นก็ได้ <laughs> นะครับอ่ะมาว่ากันนะพี่น้องเนาะ มาที่ของ มาที่ของเจ๊คำนวณแม่นนะครับอ่าเจ๊คำนวณแม่นงวดนี้ก็ อ่าของเจ๊คำนวณแม่นก็ อ่างวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะสูตรที่หนึ่งนะครับเป็นเป็นสองสูตรมาจับมาร่วมกันพี่น้อง อ่า สองสูตรจับมารวมกันสูตรที่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามสูตรที่สองหลักก็คือสองกับสามนะพี่น้องจับชุดให้ที่เจ็ดสองเอ้า เจ็ดสองมีผู้ใดเนาะมีพี่ของไผ่เนาะเดี๋ยวผมมึงก็ได้พี่น้องเนาะ เห็นดีเด็ดๆจะหันว่ามีอยู่ในเจ็ดสอง น่าจะเป็นของแอดหมาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม ใช่ละพี่น้อง ผมเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆที่ได้พันอ่าจริงๆด้วยนะครับ แอดหมาน้อยอ่าเจ๊คำนวณแม่นให้มาที่อ่าจับชุดได้ที่เจ็ดสองเจ็ดสาม นะครับ ศูนย์สองศูนย์สามสามสองสามสามนะครับอ่าเจ๊คำนวณแม่นก็อ่าน่าจะเด่นไปที่สองกับสามนั่นแหละนะครับ เนี่ยเนี่ยพี่น้องตรงกันกับอ่า แอดหมาน้อยคอยรักเป็นชุดรองของเพิ่นนะพี่น้องเนาะอ่าชุดรองเจ็ดสองนะครับอ่ะว่ากันไปพี่น้องนะครับว่ากันไปเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับคือแนวทางของ อ่า เจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเพิ่นก็เป็นดาราประจำช่องเฮานะพี่น้องอ่าสูตรเพิ่นเด้อ่าสูตรของเพิ่นเพิ่นบ่ออกอากาศอ่าบ่ยอมให้ถ่ายทำนะครับอ่าเพิ่นให้สูตรมาเลย <laughs> อ่าก็ขอบคุณหลายเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเนาะ อ่า มาต่อไปนะครับมาที่ชุดของเนี่ยชุดของอาจารย์สิงห์ อาจารย์สิงห์นะพี่น้องเนาะอ่าเป็นชุดล่างนะครับชุดล่างนะครับวิ่งล่างไปที่แปดกับเก้าเน้นไปที่เก้านะพี่น้องเนาะมาครบร่างมาครบร่างก็คือ อ่า ศูนย์ห้าแปดเก้านะครับจับวิ่งเองก็ได้นะพี่น้องเด้อศูนย์ห้าแปดเก้านะครับ อ่าสำหรับชุดเด่นก็คือสี่เก้าหาเก้าศูนย์เก้าโอ้หาเก้านี่ค่อนข้างสีอ่าค่อนข้างสีออกสีดังแค่น้อยนึงนะครับห้าเก้าศูนย์เก้าเก้าเก้านะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพื่อปากกาใบสีแดงเก้าเก้านี่เป็นตัวเด่นบ่คือจังไดผมก็บ่รู้นะครับ อ่าชุดรองสี่แปดห้าแปดศูนย์แปดแล้วก็แปดแปดนะพี่น้องเนาะเอาว่ากันไปพี่น้องนะครับอ่าชอบก็จัดขัดกับพานนะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ของอาจารย์กองกระเอ้ยไม่ใช่ของ อ่า ของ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 อาจารย์สิงห์นะพี่น้องของอาจารย์สิงห์ชุดล่างนะครับชุดล่าง อ่าต่อไปนะครับต่อไปแอดจะไปค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับ อ่าต่อไปเป็นชุดบนของอาจารย์สิงห์นะครับอ่าชุดบนของอาจารย์สิงห์วิ่งบนเจ็ดกับเก้านะครับวิ่งบนเจ็ดกับเก้า นะครับ อ่าจับชุดให้ที่เจ็ดเก้าเก้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เก้า นะครับสองตัวให้มาที่หนึ่งเจ็ด เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องได้เม็ดเดียวหนึ่งเจ็ด อ่าสำหรับสามตัวเน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเป็นเลขหามบ่พี่น้อง อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นครับเด่นมากเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ หลักร้อยนะครับใส่เลขเจ็ดเข้าไปได้พี่น้องหลักร้อยใส่เลขเจ็ดเข้าไปดีครับ หรือจะจับบินนะครับจับบินก็ได้นะครับอ่าสี่หนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับจับบิน บินในนี่ก็ได้พี่น้องเนาะหนึ่งสี่เจ็ดเก้าก็มีหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะสี่เจ็ดสี่เก้านะพี่น้องเนาะเอาว่ากันไปพี่น้องเจ็ดเก้าอ่ะนี่คือชุดบนของอาจารย์สิงห์เนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณกันแล้วกันนะครับของแนวทางของอาจารย์สิงห์ อันนี้พี่น้องเอ้ยอัน ผมเฮ็ดไปดีๆแล้ว แจ็คจะไหนจะมาลอยเขียนของผม <laughs> เขียนด้านหลังมันก็เลยออกมาสอดด้านหน้าว่าเป็นหยังพี่น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะเห็นตัวเลขกี่ดอกนะครับอ่ามันเป็นธรรมดาของลูกหลานนะครับอ่าขาน้องมือ อ่าอีพ่อว่างไว้เพิ่นกับบ่รู้จักว่าคนนั้นเพิ่นก็มาเขียนเล่น <laughs> ด้านหลังให้น้อง อ่าตำไทยตำไทยงวดวันที่สิบหกเดือนห้าปีหกเจ็ดนะพี่น้อง เด่นไปที่เจ็ดกับเก้านะครับเน้นไปที่เก้าเนี่ยเข้ากันกับอาจารย์ของอาจารย์สิงห์นะครับเด่นที่เก้าเนาะวิ่งล่างชุดล่างของเพิ่นนะครับ เจ็ดกับเก้านะพี่น้องเนาะเด่นไปที่เจ็ดกับเก้าอ่าเน้นจริงๆคือเก้านะเก้าเม็ดเดียวนะครับ อ่าจับชุดที่หนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้านะพี่น้องห้าเก้านี่มาหลายอาจารย์นี่พี่น้อง อ่า อาจารย์สิงห์ก็ห้าเก้าเป็นชุดล่างของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ห้าเก้ารักเพิ่นรักอาจารย์ อ่าแอดมะยมแดงเนาะ รักสุดๆก็คือหกเก้าพี่น้องเม็ดเดียวหกเก้า นะครับรักสุดๆได้เด้อ สำหรับสามตัวนะชุดสามตัวก็คือหก เก้าหก หนึ่งหกเก้า สี่เก้าหก นะครับอ่าเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแอดมะยมแดงนำโชคนะครับอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ อ่าขอบคุณสำหรับแอดมะยมแดงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปนะครับต่อไปมาที่ฝันเป็นจริงนะพี่น้องอ่าฝันเป็นจริงนะครับ ฝันเป็นจริงก็ได้มาชุดเดียวนะชุดบนอ่ายังไม่ถึงครับยังไม่ถึงผมเนาะ อ่าจะบ่แน่ว่าจะท่านหรือบ่ท่านถ้าบ่ท่านจังไดก็อ่าบอกขอต้องขอโทษต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆกันแล้วกันเนาะ ชุดบนนะครับชุดเอ้ยไม่ใช่ชุดบนนะครับเป็นฝันเป็นจริงสองตัวชุดสองตัวพี่น้อง เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าพี่น้องนะครับหน้ามาที่สุดก็คือเก้าสามกับเก้าห้าเอาว่ากันไปพี่น้องว่ากันไปของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มาสั่นเป็นบาเออ เอาไปว่ากันพี่น้องนะครับชอบขจัดขัดกับพันเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับใบ เอา มะยมแดงคือหลายแถวนอกบานเนาะ อันไหนเป็นไดนะบานพี่น้อง ตายแล้ววันนี้ผม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ครับเดี๋ยวก่อนพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก่อนโอ้ยขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้อง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งมันใบไหนเป็นใบไหนเนาะสับสนซะแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเด้อ รู้สึกจะสับสนนิดนึงนะครับมาอันใดถืออันใดผิดเนาะบานเนาะ โอ้ยขออภัยพี่น้องขออภัยยางแห้งครับอันนี้ผิดครับมีหน้าสัมพสัมพอแมนนะครับ อันนี้มันผิดตัวนี้บ่แมนครับพี่น้องพี่น้องอันนี้ไม่ผิดผิดขออภัยพี่น้องขออภัย สัมพอเขาก็เขียนเล่นละแม่นะครับอ่าเขียนเล่นไม่ถูกไม่ถูกไม่ใช่นะครับ ต้องขออภัยอันนี้ของจริงนะตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้แคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องอ่าฝันเป็นจริงนะครับฝันเป็นจริงแคปหน้าจอไว้หรือยังนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับเด้ออ่า ฝันเป็นจริงเนาะเนี่ยพี่น้องนะครับ เนี่ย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  บางหันมันสปอร์ตเขาเขียนหลินแล้วแม่ผมว่านี่ไง เนี่ยเกียรติสามนี่ของจริงนะครับเอ่อของของแท้อันอันที่แรกมันเขียนผิดนะครับน่าจะเขียนผิดนั่นแหละนะครับ ครับของของแท้ๆอันนี้คืออันนี้นะพี่น้องเนาะ อ่า ขออภัยพี่น้องหลายๆ <laughs> ขออภัยจริงๆสิบหกเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับถูกต้องแล้วครับ นะครับอ่าชุดตำไทยชุดตำไทยของแอดมะยมแดงพี่น้องเอ้ยผมผิดมาหันขออภัยหลายครับ อ่าชุดตำไทยนะครับชุดตำไทยอ่าเป็นข้อมูลเก่าข้อมูลติงดก่อนพี่น้องของแอดมะยมแดงตะกี้เนาะผิดไป อ่ะมันมาเอ่อลีน้ำกันพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับชุดตำไทยของแอดมะยมแดงนะครับอ่าวิ่งมาที่หนึ่งกับเจ็ดนะครับจับชุดได้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหลักกับเจ็ดสองโอ้ยพี่น้องเจ็ดสองนี่มาหลายท่านหลายอาจารย์นี่พี่น้องเจ็ดสองไม่ว่าอ่าของอาจารย์ใดเนี่ยล่ะนะครับของเจ๊คำนวณแม่ก็เจ็ดสอง นะครับของอ่าใครอีกเนาะมันมีสองสามเจ้าอยู่ดิครับเจ็ดสอง อันไหนล่ะ เดี๋ยวนะครับเด้อ สิแต่ผม เนี่ยเนี่ยของแอดมาน้อยคอยรักก็เจ็ดสองนะครับก็มีนะครับก็มีเจ็ดสองด้วยนะครับ อ่ะกับพี่แจ๊นะครับพี่น้องนะครับชอบอาจารย์ใดอ่าจัดอาจารย์ด้านนะพี่น้องเนาะอ่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮา <laughs> แบบอ่าเงินอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับอ่าชอบอาจารย์ไหนก็จัดอาจารย์นั้นนะครับอ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้อ่าสำหรับ อ่าชอบเพิ่นชอบเพิ่นมักก็คือเจ็ดสามนะครับเนาะอ่าสำหรับสามตัวจับชุดให้ที่เจ็ดเจ็ดสาม แบบเจ็ด อ่ามีอาจารย์ทุกอาจารย์มักจะมีเลขเลขเบิ้ลนะครับวันนี้นะครับทุกๆอาจารย์ชอบจะมีเลขเบิ้ลนะครับหกเจ็ดสามศูนย์เจ็ดสามนะครับเบิ้ลหน้าก็มีเบิ้ล หามก็มีสินะครับ เบิ้ลท้ายก็มีนะครับอ่ะว่ากันไปพี่น้องว่ากันไปว่ากันไปเนาะ เอามาที่นะครับมาที่ อาจารย์ได้ระบาดนี่อาจารย์กรกาลสินธุ์นะครับใบสุดท้ายนะครับ อาจารย์กรกาลสินธุ์ชุดใบฟ้าอันนี้ก็เข้าดีพี่น้องเข้าดีเข้าดีนะครับวิ่งเลขวิ่ง เลขเด่นเพิ่นสี่กับห้าพี่น้องสี่กับห้าต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับเพิ่นว่านะเพิ่นจับชุดมาที่ อ่าสามตัวนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับห้าสี่สอง หนึ่งห้าสอง เนี่ย อ่าสำหรับจากชุดสองตัวก็คือสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด อันงวดนี้จะมีเพิ่มจังน้อยนะครับแต่ก่อนจะมีหกตัวนะพี่น้องงวดนี้เพิ่มมาแปดตัวอ่าบ่เปลี่ยนพี่น้องเพิ่มขึ้นมานิดๆหน่อยแต่ว่าเลขเพิ่นเขาดีเขาบ่อยนะครับยึดถือเพื่อเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์กรกาลสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับแนวทางแนวทางแต่ละแนวทาง อาจารย์แต่ละสำนักนะครับเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับขอบคุณหลายนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ ชอบอาจารย์ใดมากอาจารย์ใดก็จัดอาจารย์นั่นนะครับเนาะอาจารย์ใดก็ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะขอบคุณทุกคนทุกคนนะครับได้จังไดก็ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องโชว์วันมาได้เบอร์อื่นนะครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นให้ได้ปีดได้ห่อให้ได้ม่วนในซื่นที่เก่าเหมือนเดิมนะครับได้สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ